เมื่อ เราสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคนนั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี ปรับท่านั่งให้ถูกส่วนนะจ๊ะ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ให้ใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆให้ใจใสๆใจเย็นๆซึ่งวันนี้ เราทุกคนก็ได้ประคับประคองใจ ให้หยุดนิ่งอยู่ภายใน โดยการ เจริญพุทธานุสติ ระลึกนึกถึง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นดวงใสๆบ้างซึ่งเป็นต้นทางที่จะเข้าถึง พระตถาคตเจ้าภายใน เป็นองค์พระใสๆบ้าง ซึ่งเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราได้ตรึกนึกอย่างนี้ มาตั้งแต่เช้าแล้ว เพราะฉะนั้นภาค เย็นนี้ ก็ให้ลูกทุกคนให้ตรึกนึกถึง ดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆหรือตรึกนึกถึงองค์พระใสๆ ใจหยุดอยู่ในกลางองค์พระใสๆอย่างเบาๆสบายๆต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ในบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงคำภาวนา ดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะ เหมือนมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งอานุภาพอันไม่มีประมาณ ผ่าน กลางกายของเรา กลั่นกายวาจาใจของเราให้ใส ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ เหมาะสมที่จะเข้าถึง พระรัตนตรัยในตัว เพราะฉะนั้นประคองใจกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส ใจอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆ ใจเย็นๆหรือตรึกนึกถึง องค์พระแก้วใสๆใจอยู่ในกลางองค์พระใสๆอย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆประคองใจกันเรื่อยไป จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง เมื่อใจหยุดนิ่งแล้วเราก็จะได้ พร้อมใจกัน กล่าวบูชาวิสาขประทีปกันต่อไปนะจ๊ะ ก็ตรึกไปเรื่อยๆอย่างเบาๆสบายๆ ใจใสๆใจเย็นๆ วันวิสาขบูชานี่เราทราบกันอย่างดีอยู่แล้วนะจ๊ะ ว่าเป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้เนี่ย มาบรรจบครบรอบกันอีกหนึ่งปี แล้วก็จะได้ถือโอกาสนี้ นึกทบทวน ประวัติของพระองค์ท่าน ตั้งแต่ประสูติตรัสรู้ แล้วก็ดับขันธปรินิพพาน ตลอดชีวิตของพระองค์ที่ ผ่านมานั้น งดงามทั้งเบื้องต้น ท่ามกลางและก็เบื้องปลาย เป็นบรมศาสดาของเราที่เราปีติ และภาคภูมิใจในพระองค์ท่าน เพราะกว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เราได้ศึกษาเรียนรู้ว่า แต่เดิมท่านก็เป็นปุถุชนคนธรรมดา แต่ว่ามีมโนปณิธานที่ยิ่งใหญ่ ตั้งความปรารถนาที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์หนึ่งในอนาคต เมื่อตั้งความปรารถนาแล้วก็ได้สั่งสมบุญบารมีเรื่อยมา จนกระทั่ง บารมีสามสิบทัศบริบูรณ์ ถึงเวลาก็ได้รับการอัญเชิญ อาราธนาจาก เทวดาหมื่นโลกธาตุ พรหมทั้งหลาย ให้มาบังเกิดขึ้น ในเมืองมนุษย์ และพระองค์ก็ได้พิจารณาปัญจมหาวิโลกันนะ สถานที่ที่พระองค์ควรจะไปบังเกิดขึ้น จนกระทั่งถึงพุทธมารดา และเมื่อถึงเวลาสว่าง พระองค์ก็ได้ เข้าสู่พระครรภ์ของพุทธมารดา จนกระทั่ง ได้ประสูติออกมาในวันนี้ ประสูติแล้วก็ทรงพระดำเนินในเจ็ดก้าว เปล่งอาสภิวาจา ว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของพระองค์เป็นต้น กาลเวลาผ่านมา เมื่อทรงได้รับ ประทานนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ และคำพยากรณ์แล้ว มคติ ของพระองค์ท่าน มีสองอย่าง ประการแรกก็เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ถ้าอยู่ในเพศของคฤหัสถ์ ถ้าออกบวชก็จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และชีวิตของพระองค์ก็ดำเนินมาเรื่อย จนกระทั่ง ได้ ออกบวช บวชแล้วก็ แสวงหาหนทางที่จะพ้นทุกข์ จากครูบาอาจารย์ต่างๆ ที่ ประชาชนก็ยกย่องกันทั้งเมือง เรียนจนหมดภูมิรู้ภูมิธรรมของครูบาอาจารย์ แต่พระองค์ก็ยังไม่พบ หนทางแห่งการบรรลุธรรม ที่พระองค์ปรารถนา ในสุดก็ต้องตัดสินพระทัยแสวงหาโดยพระองค์เอง และก็ได้ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อพระองค์ท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่กระดูกหนังช่างมัน ถ้าไม่บรรลุ ธรรมแล้วก็ จะไม่ลุกจากที่ และใจท่านก็มาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ถูกส่วนบารมีสามสิบทัศของพระองค์ท่านก็ได้ช่อง ในสุดก็ดำเนินจิตของพระองค์ เข้าสู่เส้นทางสายกลางภายใน จนกระทั่งได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ได้ อบรมสั่งสอน ประทานโอวาทในพระสาวกทั้งหลาย มีท่านปัญจวัคคีย์เป็นต้น เรื่อยมาตามลำดับ สี่สิบห้าพรรษา จนกระทั่งถึงวันสุดท้าย พระองค์ก็ดับขันธปรินิพพาน ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเป็นวันเดียวกัน ณสถานที่ภายในเดียวกัน แต่สถานที่ภายนอกนั้นแตกต่างกันไป สถานที่ภายนอก เราก็คงได้เรียนรู้กันไปแล้ว แต่สถานที่ภายในที่ไม่ค่อยได้กล่าวถึงกัน คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาระลึกนึกถึงพระองค์ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตำแหน่งภายในที่คนไม่ค่อยได้กล่าวถึง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้พระองค์ได้ บรรลุ มโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ ตลอดระยะเวลาการสร้างบารมีมา ยี่สิบอสงไขยแสนมหากัป ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เนี่ย ลูกทุกคนเป็นชาวพุทธ ต้องทำความรู้จัก ต้องให้ความสำคัญ และมองเห็นความสำคัญเกี่ยวกับ ตำแหน่งตรงนี้ให้ดี เพราะมันเกี่ยวข้องกับตัวของเรา ที่เราเป็นชาวพุทธก็จะต้อง ดำเนินรอยตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทำอย่างไร เราก็จะต้องทำอย่างนั้น ซึ่งก็จะมีผลก็คือท่านเป็นอย่างไร เราก็จะเป็นอย่างนั้นตามกำลังแห่งบารมีของเรา ตั้งแต่เป็นกัลยาณชนคนดีที่โลกต้องการ เป็นฌานลาภีบุคคล บุคคลผู้มีฌาน ผู้มีใจตั้งมั่นอย่างดีแล้ว เป็นโคตรภูบุคคล ผู้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ได้เข้าถึงธรรมกายหน้าตักหย่อนก็ห้าวานิดหน่อย และก็เข้าถึง ความเป็นพระโสดา พระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี กระทั่งบรรลุอรหัตผล เป็นไปตามลำดับกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้นะลูกนะ ให้หยุดใจนิ่งเฉยๆ นุ่มๆอย่างเบาๆสบายๆให้ดีใจเอาไว้เถิดว่าเราเกิดมาเป็นชาวพุทธ มีพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ เป็นบุคคลอันเลิศ บุคคลอันประเสริฐ ที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลาย ตั้งแต่ตั้งมโนปณิธานที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ในอนาคตอยู่ที่กลางทะเล ท่ามกลางก็สั่งสมบุญบารมีมาตลอด จนกระทั่งเบื้องปลาย ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ ได้อบรมพร่ำสอนจนกระทั่งดับขันธปรินิพพานอย่างงดงาม ไม่มีศาสดาใดๆในโลก จะเทียบเท่ากับพระองค์ได้แม้เพียงนิดเดียว เพราะฉะนั้นต้องมีความปีติและภาคภูมิใจในการที่ลูกทุกคน ได้เป็นชาวพุทธ ถือว่าเป็นสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งเพศคฤหัสถ์และก็บรรพชิต ความปิติและภาคภูมิใจนี้แหละ จะนำมาซึ่งความหวงแหนพระพุทธศาสนา ให้คงอยู่คู่โลกต่อไป เพื่อประโยชน์สุขต่อมวลมนุษยชาติ ที่จะมาภายหลังแม้เราละจากโลกนี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นต้องหวงแหนและรักษาเอาไว้ให้ดี เราจะซาบซึ้งท่านยิ่งขึ้นถ้าใจเราหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด พอความซาบซึ้งมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เวลาเราจะกราบบูชาวิสาขประทีป หรือเวียนประทักษิณ รอบมหาธรรมกายเจดีย์ ซึ่งมีพุทธปฏิมากรเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความรู้สึกของเราจะแตกต่างจากทุกครั้งที่เรายังไม่ค่อยจะเข้าใจ ถ้าใจเราหยุดนิ่งได้ถูกส่วนที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เราจะยิ่งเข้าใจเพิ่มขึ้น และถ้าหยุดถูกส่วนจนกระทั่ง เข้าถึงดวงใส มีความสุขความบริสุทธิ์ ก็จะยิ่งเพิ่มความปิติและภาคภูมิใจในการเป็นชาวพุทธยิ่งขึ้น กระทั่งเข้าถึงพระธรรมกายในตัวนั่นแหละ ความซาบซึ้ง จะเต็มเนื้อเต็มตัวเต็มใจเต็มชีวิตจิตวิญญาณ จะถูกถ่ายทอดไปยังลูกยังหลาน ให้รักษาพระพุทธศาสนาสืบต่อไป เราก็จะได้เป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้นะลูกนะ เพื่อนำไปสู่ความสุขและความปลื้มปิติและภาคภูมิใจดังกล่าว ให้ลูกทุกคนก็ค่อยๆประคับประคองใจกันไป ให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดในกลางดวงใส หรือตรึกนึกถึงองค์พระใสๆใจอยู่ในกลางองค์พระแก้วใสๆพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆเลยจ้ะ